กเยั้งะรตบเอือเน่าออเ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 ออ้าอเอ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 าเเออยดอเอเออเออเอเอียออเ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 ่อเออเกอเออเออเนเออเออออเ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 ออออาออเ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 อเ ในนโอเงิสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะมือนี้เอาเลยกับมาที่บ้านแนิดนึงพี่น้องพอดีว่าเพิ่นได้ผัวไทยพี่น้องเนาะไปไปพบไปพ่อต้อกันเลยพี่น้องเนาะเพื่อสโบกันสี้เวลาไปพี่น้องไปสบัสดีเลยชื่อว่าแต่เนาะไปปุ่น ไอ้ป uh, oh. ah, ุนลูกพอบุน hmm. ล um, anyway. ูกไอ้ปุนเลยอ้หออยางสีแล้วเลยเจ้าจ้าวหา้าวหาปีจ้าวหาปีมีลูกจ็คนแล้วสามมีลูกสามคนแล้วสามคนสามคนเลยได้คนปกับป้ากันกับวราที่เลยปุนแรกค่ะป้าปุนที่สองลูกกาสอง วันนี้มาผัวที่ฉันม่ก็ได้มาไม่ได้บุกซื้ออาหาได้มามาผัวปนี้กับผมก็ที่ได้เพราะตึกพอาะถ้าเงินเดี้ยงลูกเลีนเต้าแล้วมันจะได้นี่แหละจะพอมาหิรบอได้ขึ้นมาเห็ดเชื้อชาติโอ้เจ้าขึ้นมาแต่ไทยแต่ไม่เ็ดเชื้อชาตินี้เป็นยัง่นคือได้ข่าวอ่ะได้ผัวไทยป่ะผัวไทยมีผัวไทยว่าตอนนี้มีผัวไทยอยู่เมืองไทยผัวไทยนั่น ผัวคนไทยสุดยอดจริงๆบ่บ่ตอนนี้ยังสืบมาถึงเพาะอยู่น้ำกันปะใยว่ายังยังผัวพันยังโทรมาติดต่อหากันอยู่แต่ฮะเขาขึ้นมาอ๋อขึ้นมากันยังผัวพันกันยังอยู่กันแหละแต่ว่าไบว่าตอนนี้เพียงแต่ว่าเราขึ้นมาเหตุเพื่อนเนาะเพื่อนขึ้นมาพอขึ้นมาเหตุเพื่อนก็มาเลียมลูกก็พ่อก็แม่เข้าไปหลายปีแล้วลูกนะลูกผู้น้อยนี่วะแู่ได้กับคนไทยคนไทย สาย,ายเลือ,อดไทยเลยนะทอดอยู่ชายผู้น้อยคลอดอยู่เมืองไทยเพิ่อนอ๋อยู่เมืองไทยเป็นชาวมรุ่งคูไทยเลยบ่แม่นชาวมรุ่งคู่ไทยเวม่งแ <c oughs> ม่ลงไปอยู่พุ่นนี่เหตุการณ์เหตุงานจังไดนตอนแรกเฮาลงไปน่ะเหตุงานเหตุงานร้านอาหารก่อนสิมาพบกัน,นแรกๆพราะพบก,นนก,พบกนันแรกเป็นในบ้านเรียนเหตุงานเป็นในบ้านรุยแรห้องเช่านะที่ว่ารุ่นแรกห้องเช่าเด้มาเจอกันครับ ผัวคนไทยโดยแล้ได้แววาถึงคารองข้ากินซอดอยู่วะพอถึงแต่เขาบวยโยมตกแต่งตกขอเดี๋ยวนี้นะลราขึ้นมาบอกคนอาเออทางผัวบอกว่าบ่ยอมเออคนบ่ยอมแต่งขอบ้างแปงบ้านเฮาบอกคนบ่จักมีทองบ้านเฮาแต่คนเราบแบบพูด่นค่ะแบบเอาล่ะคือแม่นขอโลดนะแบบนี้นะบ้านเฮาแบบมีฮีดมีทองผักสู้คือว่าผักสู้นะแต่เขาบ่เข้าใจเขาบ่กบวจัก เอาลูกอะโบเฮ็ดนะาเอาลูก oh. น so oh. ้องมาฆ่ากันที่เขาอยู่น้ำกันลูกแม่เหมนนั่นแป้งและอันเจ้าได้บอกเก่าถึงเพิ่นอยู่ปะบอกเพิ่นว่าให้ว่าห้ามมือให้พี่เลี้ยงคล้องเนี่ยเดิมมันถึงมันบลุแล้วแต่เพิ่นเนาเพิ่นบอกบอกมีจะบอกอ้าวบอกว่าบอกมีอย่างเดียวเลยห้ามหมดเธมาทังพ่อแล้วแม่ก็เห็นแล้วคลองมีทุกทางก็เห็นแล้วเพิ่นหมดบอกเพิ่นที่จะบอกบอกมีแล้วเป็นเพิ่นแบบเฮ็ด เลยเหมนกบป้าเลยอ่ะโดยอ่ะขอโทษด้วยถามงค่าเรียกสิ่สอนในไลน์บันไดมากใหเขาจังเลยไม่ได้ไองล้านงล้านเบนองล้านบา่าจอล้านีบ้านเราเลย้องล้านแบบนี้แหละแต่ว่าแต่ว่ามันนั่นแหละเดบนแต่บันนี้ คนบ้นแพงบ้านเาคนวันลาย่นว่านขีเป็นแสองเเขาฟังว่าทุนเราเป็นองล้านกประมาณยู่สพันหพันแต่เขาคือว่าเขาบวดักเขาเคยแต่งมาแล้วนะเขาเคยแต่งเงแต่งมากเาเนี่ยคนแล้วแต่คนนี้มากพี่คนบ้นแม่เ่นบวชดักแต่งนะ่นบวชากแต่งอยากแต่งน่าขี้ว่าแล้วก็คนบวดักเทดเป็นแบบ่นอยากอยู่น้ำกันชื่อนี่นะเป็นบวชเคียนยังจักย่างนี่นะคนว่าอันนี้ ที่เจ้าขึ้นมาเล่าหนึ่งก็บโได้พิดขอต้องเถียงกันว่อมีเงอนกันเล็กน้อยมีเก็ต้องมีเลยนะึ้นมาก็ยังคิดว่าสิกับลงไปบอกบอกกับคิดว่าขึ้นมาแล้วิขึ้นมาเอาอะไรบ่เป็นเอาเพื่อนบ่อกขึ้นมาเฮาไว้เพื่อนขึ้นมาอยู่แล้วแต่เอาโบช่วนเพื่อนขึ้นมาอยู่แล้วโบมาเย็บว้ายียบข้างๆเลานะเพื่อนบอกแต่งแล้วเฮาบเอามาเลยดีนะมามาแล้วไม่ใช่ดึงยากเฮาเัยนะทำเพื่อนแจ่งมีให้มาบ่ กับผมมาแต่งนะครัเพื่อนมาแต่งเพิ่นก็ให้แต่งแล้วเครับแล้ไม่ง่ายคดองที่หัพันนี่ผมมาแต่งกันผมอ่ะคนว่าเอานี่นะม่จากเนื้อีวาเลยเนาะถักโยน้อกันจนมีลูกมีเต้าแล้วคนหนึงเราลูกกัเพื่อนูคนหนึ่งมีคนเดียวเท่านั้นตอน้ชลูกชายมีลูกชาย โบด,ดป,ประมาณอายุยีปสพอของนสี่คิบสี่ิี่สปีอืมสี่าป่าสี่ต้องเมาเลยบุแม่เพิ่อนอ่าเรื่องง่ายรงพ่อเขาก็แลนนว้วนะพวงัวนะ <laughs> ประมาณชา <laughs> เอนย อันนี้เราคนไทยแท้คนไทยดูคนไทยนี่แหละเราพามาหนิบวพิษอย่างว่เพิให้พามาบอมันก่ะพอคนน้อยพอลางอ่อคนน้อยนิ่นให้มาอันนี้งาขึ้นมาอืม่นบุได้่วางไว้บอชื่ออลหไงน้่งพิษบนสละลายตัวเมื่อนี่เขาหมดต่อรุ่นเขาไปได้โู้ฝั่งไทยนะถ้าจะเด็หน่อยมาตรงที่เป็นงาเรื่อยๆข้ามได้ ก็มาในกับริบทต้องว่าน้องหน่อยน้องหน่อยนี่ว่าก็มาห่างมาเสียยี่บ้านแต่พอมีแต่เป็นเกิดพ่อมาอยู่แต่พอนีมาแล้ววันนี้ด่าคนให้ให้โทษว่าเช่นจะเห้างบริสุทธิ์ต้องคนนะฮืเออมันเละใี่แต่คนถาวรไปก็เลยถึงว่ิเละฮึฮึเลือกเอี่ยเนี่ยอ๋อตัเรื่องน้ำของเร่องนี้นอ หนาลำบากไลยไอ้แขกว่าลฝากวาเลียวจิปิดยุบเทียวบ้านเฮานัะเจ็ดร้อยเฉียวบ้านเฮาเจ็ดรอยแต่ว่าคุมืิน่งีติดต่อกันดีอยู่เนาะติดต่อัอยู่เพ่นโทรมาหาเพนพวงลูกเนการได้โอนเงินัโอนเงินมากกับเสื้อคุร้อยเ็ด้อยาได้สื้อนมมันเจ็ดร้อยเจีว่าเพิ่นหมนยอมปะลูกเต้า แต่เขาคนบม่อยากแต่งก็เข้า่ชื่อนะคนบม่อยากแต่งแต่ลูกคนบ่โบ้ไฟ้านี่นะเออไ่อยากแต่งบม่อยากแต่งบ่ยากเนนี้ยบ่อยากเชียอยยางนะหน่อยเลื่อนลายก็ค่อยบม่อยากแต่งบม่อยากแปลง่เจ้าแต่เจ้าอยู่ได้ก็อยู่อยู่บ้ได้เจ้าก็ไปแบบนี้นะเออว่าจงที่อ้แม่นบแม่แบบว่ายีข้องเจ้ากัเจ้าจะเห็ุก็เห็ุเองเห็นนะแบบนี้แม่โดย แล้วคืเราว <allows roster S 2> ่า <Phone>. เนื้ <peine S 1> องกรองนี่มัได้หลายที่นี่นะบอกว่าถ้าว่าว่าสองล้านนี่นีล้านสามสี่พันนี่คือว่ามาเอ็ดฮี่เพ็ดยังชื่อมุงที่ยหงกับเม็ดแต่เนาะอาจจะบอกพอครับใช้กระน่อนหัวเป็ดชั่วแ้งนะคะแรงแต่เขาประเทศจุกเต้ก็คือคนบางเทศคนเ้าแค่อยู่แรกก็อยู่อยู่บนแ้กก็หาคุ้มไหมแบบนี้เ่าไปชิหนะ เจ้ามากไปเอาตรนี้กบแบบทใจแบบเต้นกับเจ้าแสดงว่าเราว่านั้นบออยากแค่ควข้อู้สึกันเนาะคนเฮาเจ้าก็เลยต้ดมามีมาอยู่นรพ่อนแมเจ้าขี้ละสิถึง่องบอกแบบนี้เจ้าแบบนี้ละคอยสิตาเร้แอยสิเมื่อก่อนหาลูกหาเจ้าขอยก้อนควมาหลายปีแล้วจกลงมาหาเนื้อทำกันดี่อยสิบัามาหาลูกสาวก็้อยู่บ้านแม่หน้าเฮาลดลูก โอ้ฮักป้าเาว่านะคือมาน้ำเาเาบอกป้าลุงทังดุลบากอะไรัเข็ปะทุมปทุ่มธานีแม่โดยคนปทุมธานีคนกเคิเพิ่นทั้อีสานออกยอะหรือมะเนาะอีสานเนะฟันหลอดเยอคนนี้้อน้ำเจาอีจัง น่ะแม่่ะพม่มม้าเพื่อนได้เบ่งคลิปน,นี้จะบอกเพื่อนว่าอย่างไรแต่เพื่อนได้คลิปเบ่งคลิปน,นี้หนึ่งวะแม่ เอ้เพือนนี้เงี้ยไม่ทำกับคนโอนขึ้นมาแต่งมาแปลงบ้านเฮานะเห็ดบ้านเฮาตกแต่งบ้านเฮาแบบนี้เพื่อนยังหักยังมัดทำนี่ทำอะไรกัให้มาแต่งมาขอตามที่จำพวเน้องที่จำพอกบ้านเฮาบ้านไ้ไลท์เลยนะลงไปหานี่หนทภาน้ำการดิจริงจังแม่ดูแม่วาพมันซื้อแต่แน่เนาะเฮาอ็โยมีพ่อมีแม่แบบนี้แล้วเฮาก็เห็ดแห่งได้หมู่บ้านก็คือผมมีพ่อมีแม่ในฐานะคนคือว่าตาตาขาดกูนะเฮาก็เดี๋ดร้อนเบียกรื้อตัวเอง เดียวไม่ได้ทางบ้านเนาะทีบ้านาเลยเนาะวมันซึได้พอของน้อยเนาะพอขึมแล้มันวนได้ไม่ล้เนาะโยมันเสียเวลาช่างนั่งนังม่านเลี้ทำเนาะยังทเลี๋ยวังใได้กนจาด้วย่ไงเาเรื่องเ่ อึ้งไปเลยอึ้งบ่นได้นะมอึ้งบ่นว่ากระดองสองล้านกีบกับโบเต่งนั่นแหละบ่าเทายังเงี้ยมีแน่ไปนะเนาะตามที่อันตามที่ทีมงานเขาไปถ่ายคลิปเปิดใจนี่ไปถ่ายคลิปเปิดใจรักแซนคือแม่รักแซนคือได้ครับอันนี้สี่พันหันงที่นี่ผู้มาแต่งอยู่แม่นั่านนาดายกับโบลงน้ำพิ่นเนาะว่าในคอมเมนต์มาแต่งเนาะแม่เลย ต้องรอจนมาแต่งที่แต่งห้องก่อนแล้วเจ้าชิดฮะเนี่หาถ้ำไม่ใช่มาเลี้ยงลูกน้อยคนนี้กันมีจะกินอะไรลำบากนี่แหละหัวใจคนนียฮัลโหลจะเปิดให้น้องด้วยนะีแบกเอาให้พีนึงมาเทาเทาแม่เนาะแม่ แบบแสดงว่าแล้วเอาลูกมาโดยความบุกเบิกกันน้อยนึงแม่ล้วงอแงกันเล็กน้อยงอนงั้นเนาะเว่าเรื่องฮิตเรื่องคลองนี่ก็ต้องอันนั้นได้พี่น้องเลยเนาะทางฝั่งไทยก็ต้องเขาหลบอันฮิตคลองประเพณีลาวเขาได้เพราะว่าท่านอยากได้เมียที่เอาชื่อชื่อล่นล่นได้พี่น้องเลยเนาะลาวเขาก็ได้เอาได้เฮ็ดเฮ็ดที่ต่างเอากันเนาะแม่ ขณะคนเราคนเรายังซั้มเลยชิ้นหน้ามื่นะไปพ้อนบอเรียลหาคนไปฟ้อนความบอหานฟ้อนเฮ็ดเฮ็ดดอกเฮ็ดหนังแมนมีบ้านท้ายังบมูปลาอะไรขนาดกับบ้านยังมีนะอันนี้ขอเพียงแต่เพิ่นมาขอแล้วก็เห็ดหี่เห็ดคลองธรรมดานี่บ่แมนต้องการเพียงเท่านั้นพี่น้องเลยไปอยู่น้ำเพิ่นเนาะแทนได้เลยนะแทนได้จำนั้นเราไปไม่ว่ได้ก็เป็นบราไป แกพ่นบ่นี้พ่นแกพ่นเพิ่นวว่าประเทดบัวแต้บัวแปลง่ะเฮาก็บ่ไป่างบั่นั่นและแล้วพ่นมาได้จกมือแล้วมาไทยเนะเดือนนึงแล้วเพราะมาในเดือนหนึ่งแล้วได้เป็นเดือนแล้วเนาะเป็นเดือนแล้วเราไปเห้ดีนขอบุาเป็นระบบ สร้าง็สร้างมเ็นอะไงนั้นคนก็เล่นกินไหนคนรวได้่งกินเฮ็ดบ้านเ้าเห็ดปยมากได้เงินมาคนก็ไปหล่นไปเที่ยวไปกินอนี่ไปพบไปพ่อกันไปได้นะ อ้าวเป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านแล้วเพื่อนเพื่อนก็เป็นเป็นช่างบอกเพื่อนก็เป็นช่างไงเป็นช่างแบบมาต่อเติมแม่นต่อเติมเห็นแล้วมากันชุดยอดเียลีชุดยอดจริงจริงเนาะ ว้าวได้ได้คุณเพื่อนบดตีกันได้ไปเห็นงานอยู่ไทยนี่เข้ากันได้เมียยอดไปไทยไอ้บดกันได้เมียยอดไปไทยไม่ว่าได้พวกพ่อพ่อกันอยู่พุ่นแต่แบบนั้นพ่อแพรทดิได้อยู่แล้วพ่อแพรทได้อยู่แล้วโทษดิลิพ่อเพรทยังกินนมอยู่ว่าคนน้อยกินนม นมผงนมผงนะไม่เป็นเล่นป่นมกานุหมือนกานโอ้โ่แท้ไดคนไทยแท้ด้่งเอ้นน่มีเป็นเด็กไทยอีกคนนึงพี่น้องเอนะที่มาอยู่เราถ้าคนนีเฮงเจอได้พี่น้องเอลูกคนไทยแท้เนาะคำแท้ก็ลูกคำคนไทยแท้ไห ต้องไปชำาะเลยวันนี้เนาะคนบ้านลานเนาะ็ลวก็ลได้ข้าวเอ้อเจ้ากับคนหนึ่งก็ได้ัวให้กันโอ้โหลงไปแล้วลงสามพลยไ่ไ้โอ้ไมัได้จำภาพบรรยากาศแม่นาชนช่อใ่ผู้เอื้อนะจังลย ไม่เห็ดทีดไม่เห็นที่ชื่อนะออกเลยเห็ดทีดแล้วแล้วทำไมแต่งนะเพราะง่ายใช่เปล่าเขาเจ้าเก็บเงินเขาเจ้าเองแล้วมาเห็นที่ตามประเพณีเลาห้องชื้นๆใชาจิ้มช็อตก็ได้เอาแบบนี้มันอยากหมั่นโค้งลงในชีวิตค่ะแบบนี้เนาะแพงกันเองนะแม่มาฟัาเงินมาเต้นอีเนาะแม่คือว่าคนตักกันด้วยใจจริงเลยโอ้บอกไปเนี่แพงบอกเงี้ยเขาท่ากัเท่าต่งเอาอปที่เพราะง่ายเส้นมาวอตเลยก็ยัง หาเงินมาแต่งกันเองนี่ออ๋เงินน้องแต่งน้องเงินผัวแต่งน้องน่องแต่งผัเดี๋ยวว่านะมาเงินน้องแต่งน้องนะบ่แพดแต่งไหนจ๊ะผัวเล้่แต่งเพืนได้ผัวจังหวัดอันไหนเองจ้าน้าคอนแก่นวัดขอนแก่นทัองว่าวนีฉับคนเราทั้งเอื้อยทั้งน้องได้ผัวไทยเบิดเนาะโดยโหดีดีโหดจริงๆ โอ้กหอด้ว่าบุญวาสนาตั้งมายูใจเลยเนาะอย่างลำบากนะมาได้มาดูสว่งมาได้สุดขิดสุดยอดีพี่น้องี่งานเฮามีไงใดเด็กสาวเพิ่มเติมอี้วยยังไงอือดวดยดุกบุญวาเพิ่นบ่มาเลยแก็แม่นเลิกเลยเนาะเอเลิกแม่เลิกเลยแกบุกินหอดนเพิ่นนะ บอกินฮอดอีกฮอดเอาบ่ไม่ไม่อกินฮอตพ่อเนาะอ้าเราไปดืมไม่ไหอ้าโอเคไปลองตอนิึงพอดีน่อเพื่อนนันด่ดมัวไหมดห่มไม่ออกมาข้งพินดะข้างพนนัะเฮ้ยเ้ยเด้เฮ้ยนี่เนยพป็นเด็กเป็นเด็กเนเดน้ป็น้ง่ายเนน้ทันง่ายไป ทงไงปะตักปีเหรตัปีปบ่ยักปีนะะ้อยนะะ้อเนาะอ้ะวจอเลยบ่ฮอดใส่อะไรกันเนี่ยบลัดขาคือบุคินหอดเผืนบ่ออันนี้เร้ก็ว่าบุคินหอดกันิืนบุคินหอดนะประมาณนี้งใจแข็งเนาะ ทำกระดาเทปแล้วมาบ้านเนาะต้องต้องมีหีบมีคลองเนาะเาก็บรอยากลืมบุญเลืคุณเพื่อนะนะเราก็ต้องมีหีบมีคลองแต่บ้านเพื่อนกับมีหีบมีคลองแต่เคนแบบบริจาคเงินสนเพื่อนเพียบบริสิกันนะคะบริจาคเงินสนนะคะแต่ว่าทางมากนะมากเยอะกว่าดาวนะมากกับมากเยอะแต่ว่านาเกศจะหมู่ไปแตกต๊ะแป้งต๊ะแป้งนี่นะเบ็บ้านเฮาหมู่เป็นเฮ็ดบ่ิจาคหมู่เกินก็หมู่เกินก็หมู่เกินเหมือนหมู่คือนที่ว่าเกินเหมือนพ่อพี่แม่เนาะอ่า โหดอีลิคลิปนี้ออกไปมีความคิดเห็นอะไรก็บคอมินกันมาให้ฟังบางแน่เนาะอันนี้กับบอเบนได้ว่าเออเพิ่นจะได้แต่เงินพี่น้องเงินนสองล้านกีบเท่ากับสามพันบาทในเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะที่ที่มาเห็นิีแล้วก็ว่างค่ะดี๋ยวชำนั่นอีลีพี่น้องเอ้ยแล้วก็จะไปอยู่พุ่นแต่ว่าทางไอ้อันอยู่ฝั่งไทยน่ะเพิ่นบอกมาเพราะว่าเพิ่นคิดว่าการเห็นทีเห็นทองนี่อาจีพบันสำคัญสำหรับเพิ่นแล้วละ แต่ว่ากลงกันขามทั้งเ่าเขานี่ถือ,อยังถือตัวนี้อ<ม>ยู่ฮีดคองนี่ต้องให้ได้ผู้ค้อต่อแคนใหู้้เา่าเพิ่นผู้ค้อต่อแขนให้ให<ม>จังทีมั่นคง<ม>้ง<ม>ถ้าบ่ได้แบบน,นั้นละเอ้ยเพิ่นกับสิบัวกับไปอีกที่เลี้ยงลูกโดยลําพังจนลูกใหญ่เท่าลูกโตจนสิีได้ผัวไม้พละบาน<ม>ันคิดว่าที่ประมาณนี้<ม>จะลูกเรื่องราวี่น้องอเอยบ่เมนได้ว่า บานนั้นแล้วยังได้กระดองคาแพงบอกแม่บ่ได้จางไรสามพันบาทสามพันบาทดิ้งแมอต้องมีเพราะว่าการที่มีเป็นผัวเป็นเมียต้องมีชัมโนรถเนาะเรือใบน้ำตาดวานเฮาเอิญนะต้องให้พ่อบ้านมาเช่นยืนยันโอ้โหเรื่องราวกันอเนาะแม่คนหูชั่ปีแล้วก็เจ้าอยู่กับผัวนะดูผัวบ่สามปีบ่สามสี่ปี อยู y ui. Y ui. Inhos, in ่ก like. oh. right ันมาสามสี Guin, ่ปีแล uh ้วขนาดตัวทานแต่งนั่งนั่งเนาะแต่นี่ถ้าว่ามันถ้าว่าเฮาวันนี้คตกรุงก็คุยกับเพื่นเนาะเฮาก็มาว้ากันนะแต่นี่เหตุตกแต่งแต่งอย่างนี้ที่ที่อิดของเพ่นกันินินยี่บ่ะเพื่อนบอกปรเทเว็ยนไห้เวนรถนเะีว่าว่าห้เวีนรอ่ากท้ากะเดศกัเฮ็ดเองมดนี้นะใครทิ่ว่าแล้วก็เมนเวบว่าบ้านเฮาแบบเพื่อนกแบบ คนบอกเขาลบไมกตรกาแมนบอเขาลบบ้านเฮาหคือบ้านเฮาท่เด็กพะบ้านเฮา่เากะเฮาต้อให้ถึง้องเนาะรอกว่ามนี่เฮามัน12ห้องชิจีเลยเนาะคือบ่อยน้อยคือฝั่งไทยน้องแบบเขามักทักกันยูนการลโดดฝั่งเาเนี่ยยูนการโดด ผ <Like, S 2> ู้ใหญ่เขาคุกไม่แต่งเราได้เนาะคือไปนอนนอนระหว่างน้ำกันนี่เขาก็จับไปแต่งเขาคุกไลยเทื่อแล้วการแอร์โว้ยโได้เลยแบบนี้พี่น้องเลยโอ้ใยให้แล้วก็บบได้เสียใจวะที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น้องเลยแต่ฮาก็เสียใจแล้วเนาะองที่ของบ้านเฮาีเาก็ที่แจังได้โทรมาทั้งพ่อทั้งแม่ก็ว่าพ่อแม่ก็ถามว่า กีคองได้ลูกจีได้แต่งได้แต่งบ่อคือเห็ุคือบ้านคือเมืองคนบ่อวันนี้เ้าโทษไปนี่จะบอกผัวว่าบ่กเหตุบ่อทำมึงหักมากกลัวเป็นยูรอดก็รอดอยู่บ่รอดก็เป็นป้า่นเคยขึ้นว่าวันนี้เมนโอ้โหเนาะแต่อกเคยสี้แบบว่าความดีทำาห้เขาชเคยว่าเจ้าข่อยอย่างนี้มึงจะบอกมึงกูแค่มึงอยู่ได้ก็ยูยูบ่ได้ก็เป็นป้านนี้ขึ้นออกแบบนี้อย่างเดียว คนสีเบนสีบอกว่าคืองเจ้าค่อยบ้านเจ้าเท็่จังชาแบ่เคยถามนะคือว่าบ่เคยพึกษากรึกษฉากันบ่ได้ง่ายเออบ่ห้าก็เลยยาเขาบอกับแม่เขาเลยบอกว่าอ๋อเัวมึงบ่บอกมิจ๊ะบ้าตะก้อยแล้ว แต่ว่าเพิ่นบวญงอมมาแตงบวอมเผ็ดบวอมเผ็ดที่เผ็ดเรืองบ้านเฮาคือจะว่าอย่างนี้นะมีเดือดผ่ไว้น้ำน้องพี่น้องกาแสดงความคิดเห็นได้ว่าเป็นยังไงนาะว่าชมพูนแบบไดแม่แนะนำมาให้ให้เขาฟังแน่เนถ้าทีมงานนี่บอกว่าคิอว่าบุตรกล้องปันไดถ้าเขาบอกมาขอกันอย่างดีในเมื่อกระดองเขาก็บ่ได้เอาเพลง เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเนาะเเป็นนนสโดยอันนี้ถ้าคนหักมักกันต้องอันนั้นเนาะโอเคเลยต้องแบบว่าแต่งกันระดับแสนก็แต่งเนาะมากไปอันนี้แค่บมแล้วมันมีเงินเด้เนาะอะเ๋ยวไงทีนี้เนาะบัดเนี่เดี๋ยวขอขออนุญาตถามแต่ว่าคือได้ยินข่าวตอนนี้กำลังประเทศเฮือนที่มันเปิด กําลังก็เือกลังก็่นแลแล้วตนเฮื่ออยอยู่หันเนี่ยยัเหลือแตมุงาบานบานประตูเดี๋ยนี้นะยังรออยู่ตอนนี้แมนเลยแต่เงินน่องมาช่ยโอนมาช่ยน้องโอนน้นองชาวละแมนนี่น้องชาวล่ะเ้องเเดเรียยอยู่่งไทยแมนโดนีผัวแางน้องชาวละยังมีผัวเพิ่นจะโอนมาให้เพื่อนนี่แหละน่องชาวล่ะ ประมาณเช้าเอตต์สองคิวตีโตหิยจานโอมา <ovat S 1> สัมภาษณ์โอะไรอยู่โอเคไป่รู้เนาะดีงานเขามักวหยอกกันเดริ่มงงเนาะดีว่าเห็นดีนะโมแพ็ดเนาะอ้าโอเควันนี้จากไดนก็ขอบใจทั้งเอื้อยเอื้อยเพิ่อนขอบใจทั้งเอื้อยเพิ่นทีมาให้สัมภาษณ์นั่นเดียวเขาขออนุญาตไปรีวิวเพื่อนเบื่อนชาญเจ้าก่อนแต่มีเอฟซีจปั๊ม คอยเหลือกะติดต่อมาได้มุงเงินมุงชานดีบุดีมุงเงินมุงชานเรื่องหรอเอาไปรับไปอยู่น้ำให้คอยเพื่อครัวครัวพันคนนี้บทแต่งบทยังเอาเลย่องคนหน้าติดเปิดใจหาผู้ใหม่ได้หนิเนาะพิจารณาใหม่พ่อแม่เคิดชีวิตจารณาเอาคนน้อยมาพี่บันิเสียร์เงินให้ชื่อขนมคนน้อย เดี๋ยวก็มีพูดมากฮักเอามีผู้ใหญ่เป็นมาซ่วยเนี่ยนี่อย่างทำเพื่นมากมากทักเลยกันแบบเอาได้เนาะได้ได้บุดหนักได้เบินาะเพราะว่าแม่มาสั่งมาแปลงเพื่อนกันเดี๋ยวบอกให้พี่ให้ทานว่าถูกยากลำบากเรื่องกระดอกบอกแพงเนาะแพงเกินต่พี่สามพันบาทสามพันบาทแต่บอกแม่แดงมันยังไงยังไงแล้วเนาะมันแปลว่าเราบ่มีอัน ไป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 ถือว่าโอเคเด้เนาะบาด์ดี้ด้วยเอาไว้เข้าใจเด้อวันนี้นะเอาไ้วเงินไว้ให้คนน้อย้อนนคยนะแม่แหย่ดานซื้อขนมแม่่ก็เพิ่นกับบุตรมาดิจักอะสิปจกเล็กน้อยพรมันพรมกันนะโอให้พร้อมกันให้เงินไว้ซื้อขนมให้ทีมงานเขาหลายคนพร้อมกันจน อย่าอย่าไว้โอกาสนะปล่อยเลยเนาะโอกาสนะรายรายอันจะได้เรื่อยกับสู้ๆต่อเด้อได้เลยขอบคุณมากครัต้องใจแข็งไว้ก่อนเอาพิษนะของเราโอเคสวัสดีสสสววัดีัสดีทุกคนโอเคเดี๋ยวเราหลังนั้นเด้อพี่น้องน้อจังใดก็ผ่าทันใดอยากมุ่งสวยเราจะสามารถติดต่อทางทีมงานพวกเขาได้คือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ ອ້າພ ah, ີ ah, ່ນ <|so|>? ້ອງເນາະຈັ່ງໃດຄລິບນັບົຕລ້ນນກົ l i ກົດติดตามແນ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະສະບາຍດີບໍ່ຊິຜູ້ສົນอ่ะສບດີແດຂໍຕິດີ